สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้เอก็จะมาไกด์เนาะให้ไอเดียนะคะในการ sharing Why I Join ของตัวเอเองนะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะ Why I Join นะคะ เราจะใช้ในเมื่อเราไปพบเพื่อนใหม่นะคะ หรือเรามีโอกาสได้นัดเคสสปอนเซอร์เนาะหรือเป็นเคสของทีมงานเรานะคะ ที่ได้ได้ before ให้เราไปเจอเพื่อนนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่เรานะคะ ไปเจอเพื่อนใหม่หนึ่งคนเนาะเราก็ต้องแนะนำตัวเราเองก่อนเนาะว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำไมนะคะ เราถึงเข้ามาจอยธุรกิจนี้หรือธุรกิจ Legacy นี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า Why I Join ฉบับของอดีตสาวแบงค์นะคะ ปัจจุบันเป็นสาวเบนซ์เนาะก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของเอจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเอมยาทัพสุรินะคะ ก็เอเป็นหนึ่งคนเลยนะคะที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่เหมือนเด็กเรียนจริงไหมตั้งใจเรียนสุดๆเลยนะคะ ก็เพื่อให้เราอ่ะรีบเรียนจบปริญญาตรีนะคะ แล้วก็รีบหางานทำเนาะก็เรียนจบคณะมนุษยศาสตร์ค่ะนะคะ เอกภาษาฝรั่งเศสนะคะ เป็นหนึ่งคนเลยค่ะที่รู้แล้วว่าเฮ้ยเรียนจบออกมานะคะ ต้องรีบหางานทำเพราะเราอยู่ในครอบครัวข้าราชการค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะพ่อแม่เราไม่ได้มีมรดกตกทอดให้กับเรานะคะ เราเรียนจบมาเรามีใบปริญญานะคะ เราต้องไปรีบหางานทำแล้วเราก็ได้งานค่ะเพื่อนๆ ได้งานที่เขารับเอเป็นที่แรก เออ เขารับเอเป็นที่แรกงานนั้นก็คืองานธนาคารนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ตรงกับสายอาชีพที่เราเล่าเรียนมาเลย แล้วก็เป็นอาชีพนะคะ ที่เราไปสมัครไปสอบเนาะ แล้วก็เขาก็เลือกเรา ก็เข้ามาทำนะคะทำมาสักระยะหนึ่งทำมางานประจำได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็เริ่มมองหาการอยากมีใบปริญญาโท การอยากมีเอ่อวุฒิการศึกษาในด้านของบริหารธุรกิจ เพื่อให้แบบโอ้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ เพราะเราทำแบงค์เนาะนะคะ ก็เลยได้ไปเรียนปริญญาโทนะคะ บริหารธุรกิจ เออ ปริญญาโทบริหารธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะมีเป้าหมายค่ะ มาอัพเงินเดือน มาอัพเงินเดือนนะคะ ของงานประจำ เพราะเอ๊ะทำงานประจำมาประมาณหนึ่งปีเนาะ เงินเดือนค่ะ ก็ขึ้นปีละแปดร้อยบาทนะคะ ขึ้นเยอะไหมหนึ่งปีขึ้นแปดร้อยบาทนะคะ เงินเดือนสตาร์ทเนาะ หมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะคะ ได้ค่าธนาคาร เอ้ย ได้ค่ามหาลัยมาด้วยนะ ห้าร้อยบาทนะคะ ก็เลยเงินเดือนสตาร์ท หมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ พอเราอยากที่จะอัพเงินเดือน เพราะเราอยากที่จะได้วุฒิการศึกษาที่มากขึ้นเพื่อมาอัพเงินเดือนนะคะ เราก็ไปเรียนปริญญาโทค่ะ และจังหวะที่เอเรียนปริญญาโทเนาะ กำลังจะจบปริญญาโทค่ะ เพื่อนๆก็ใช้เวลาเรียนสองปีนะคะ คือสิ่งที่เอพบเลยตลอดเส้นทางที่เออยู่ในอยู่ในอยู่ในงานธนาคารเนาะเอเป็นหนึ่งคนนะคะที่ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอ่ะแทบทุกวันเลย จับเงินบัญชีคนอื่นนะคะนับเงินเป็นล้านๆเลยแต่พอเหลือไปดูบัญชีตัวเองนะคะเหลือเดือนชนเดือนเหลือเดือนนึงนะคะประมาณ สองถึงสามพัน บาทจากเงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน เหลือเงินติดบัญชีนะคะประมาณ สองถึงสามพัน บาทไม่ใช่เราเป็นหนึ่งคนที่แบบโอ้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะแต่เรามีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยอะไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ารถค่าเติมน้ำมันค่าทุกอย่างเลยนะคะสากกระเบือยันเรือรบเนาะคือแบบรายจ่ายเราแบบมีรอบตัวเลยนะคะแต่ว่าเอ๊ะมีรายรับแค่ทางเดียวนั่นก็คือเงินเดือนนะคะผ่อนจักรยานคันเดียวยังยากเลยเพื่อนๆมันเลยทำให้เราเริ่มฉุกคิดค่ะกับการหารายได้เพิ่มก็เลยเริ่มไปทำนะคะไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์เอานู่นนี่นั่นมาขายนะคะหรือแม้กระทั่งไปตลาดเนาะไปเจอเสื้อผ้านะคะไปตลาดโบเบ้ไปเจอเสื้อผ้าก็เอามาขายเอามาทีละโหลนึงยี่สิบสี่ตัวแต่สิ่งที่พบคือเราไม่มีเงินทุนที่มากพอค่ะในการหมุนเวียนสต็อกก็ทำให้เราอ่ะได้แค่ซื้อมาขายไปนะคะได้กำไรมากสุดก็ประมาณตัวละห้าสิบบาทตัวละร้อยมันทำให้เราอ่ะไม่เห็นเงินเลยมันทำให้เอ๊ะก็ต้องหยุดทำไปนะคะ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราอยากมีรายได้เพิ่มเอองานออนไลน์มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เราเพราะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะถ้าเราอ่ะซื้อสินค้ามาในเรทราคาที่ไม่ได้เยอะแน่แหละผลกำไรกำไรเราก็จะได้น้อยมากเลยมันเลยทำให้เราแบบโอ้โหอยากรวยนะอยากมีรายได้เพิ่มนะเพราะเรารู้ว่าคนที่จะรวยนะคะโทษทีไม่ใช่อาชีพเราไม่ใช่พนักงานประจำแต่คือลูกค้าเราอาซออาเฮียโอ้โหเขาเอาเงินนะมาฝากที่ธนาคารนะคะหอบมาเป็นเป้ๆเลยตัวเรานั่นแหละก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณภาพชีวิตเราจะเปลี่ยนจากการนะคะที่เราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่างานประจำซึ่งมันมองไม่เห็นทางเลยนะคะโชคดีค่ะเอ๊ะได้มีโอกาสเนาะมีลูกค้าที่ธนาคารนะคะเขาก็น่าจะเห็นแหละว่าเราเป็นหนึ่งคนที่แบบชอบหาอะไรทำเพิ่มนะคะพี่ท่านนั้นก็เลยมาแนะนำให้เอ๊ะได้รู้จักกับธุรกิจที่ชื่อว่า Legacy ณวันนั้นนะคะก็ยังไม่รู้หรอกว่าธุรกิจ Legacy นะคะทำอะไรบ้างแต่พี่เขาบอกเอ๊ะว่าเฮ้ยแกแกเป็นหนึ่งคนเลยนะที่แบบพี่เห็นแกชอบหาอะไรทำเพิ่มนะเอาอย่างนี้ไหมพี่มีธุรกิจนะอยากจะมาเล่าให้แกฟังเป็นธุรกิจที่แบบ โอ้เป็นธุรกิจสุขภาพเป็นธุรกิจของอนาคตเป็นธุรกิจที่วันเนี้ยแกแบบไม่ต้องลงไม่ต้องเสี่ยงเจ๊งนะคะลงทุนน้อยมากเลยแกลองไปฟังดูไหมนะณวันนั้นนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะไปฟังธุรกิจเนาะจากพี่ท่านนั้นนะคะที่เป็นลูกค้าที่ธนาคารสิ่งที่เอได้ยินได้ฟังนะคะจากธุรกิจนี้เลยคือ อีก สามถึงห้า ปีวันนั้นเลยนะเอตั้งใจฟังสิ่งที่เอได้ยินประโยคเดียวเลยนะอีก สามถึงห้า ปีอยากมีชีวิตแบบไหน เขาบอกว่าหมอดูที่แม่นที่สุดนะคะ นั่นคือรุ่นพี่ในงานที่เราทำอ่าณวันนั้นนะประโยคนั้นนะคะ มันก้องดังในหัวเอ๊ะตลอดเวลาเลย กลับบ้านมาก็นอนไม่หลับนะคะ จนทั้งตื่นเช้ามานะคะทำให้เราได้เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่ได้ยกหูโทรหาพี่ท่านนั้น เออว่าแบบโอ้ เอ๊ะตื่นเต้นมากเลยอะกับประโยคคำถามที่ว่าอีก สามถึงห้า ปีอยากมีชีวิตแบบไหนให้ดูรุ่นพี่ในงานที่เราทำเพราะ เขานั่นแหละคือหมอดูที่แม่นที่แม่นที่สุดและรุ่นพี่ในงานที่เราทำนั่นแหละคืออนาคตของเราโทษนะคะ ถ้ารุ่นพี่คืองานคืออนาคตของเอ๊อะ เอ๊ต้องมีรายได้เนาะอีกหลังจากเนี้ยสามปีห้าปีสิบปีอะเท่ากับพี่เคาน์เตอร์ข้างๆซึ่งมันไม่ใช่คุณภาพชีวิตที่เราต้องการมันเป็นรายได้ที่มันเลี้ยงตัวเราได้แต่มันไม่ทำให้เราสามารถซื้อฝันเราได้เอ๊ก็เป็นเด็กค่ะที่เป็นเด็กบ้านพระครูเนาะแล้วก็มีความฝันเนาะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็กำลังจะเกษียณอายุแล้วเออเราก็อยากมีบ้านให้พ่อกับแม่แต่อาชีพที่เราทำอ่ะเอาจริงๆอ่ะเอ๊ต้องเก็บเงินให้ได้ขั้นต่ำนะคะเดือนละ ห้าพัน เพื่อสิบสองเดือนให้ได้มีเงิน หกหมื่น บาทแล้วอาสิบปีอ่ะถึงจะมีเงิน หกแสน บาทสิบปีเอ๊ยังสร้างบ้านหนึ่งหลังไม่ได้เลยแต่ถ้าในธุรกิจนี้ค่ะเขาบอกว่า สามถึงห้า ปีอะค่ะถ้าเราขยันเราตั้งใจเนาะในงาน Legacy นะคะเราสามารถเปลี่ยนชีวิตมีรายได้หลักแสนได้เลยเหมือนกับการที่วันนี้เราหยิบเครื่องมือเครื่องมือนึงอ่ะหรือเราหยิบกล่องจิ๊กซอว์มาที่เราจะต่อให้มันเป็นรูปบ้านแต่งานที่เอ๊ทำมาค่ะ มันต่อออกมายังไงอ่ะมันก็ยังเป็นรูป หอพัก รูปบ้านเช่าอยู่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้นะคะที่เขาจ่ายเราอ่ะเขาจ่ายให้เราเป็นเดือนเขาจ่ายตามเวลาเขาไม่ได้จ่ายรายได้ให้เอนะคะตามศักยภาพที่เอจ่ายแรงจ่ายเวลาออกไปเอทำมาก แค่ไหนนะคะผลตอบแทนเอก็ได้เท่านั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เออะ ฉุกคิดนะคะแล้วก็ตัดสินใจค่ะเข้ามาจอยกับธุรกิจ Legacy นะคะด้วยการเริ่มต้นจากการกินใช้โภชนาการรีบอนเพื่อเปลี่ยนหุ่นซึ่งตอนนั้นนะคะก็เป็นก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนนะคะที่รูปร่างค่อนข้างที่จะอวบอั่นเลยทีเดียวนะคะน้ำหนักไปที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมเนาะตัดสินใจเลยค่ะเอาเงินที่มีในบัตรเครดิตนั่นแหละทุกบาททุกสตางค์นะคะตัดสินใจกินสินค้าเนาะให้เราเป็นผลลัพธ์นะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจเพราะธุรกิจนี้นะคะแค่หุ่นเราเปลี่ยนนะคะตลาดก็เกิดเรานะคะ ทำมากได้มากทำปานกลางได้น้อยทำน้อยไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ผลลัพธ์จากธุรกิจนี้นะคะจากการกินใช้โภชนาการรีบอนเนาะถ้ากินแล้วเปลี่ยนนะคะเกิดผลลัพธ์ปังแล้ว ผลลัพธ์บังคับขายโอ้โหวันนั้นว้าวกับคำว่าผลลัพธ์บังคับขายมากเลยก็เลยรีบตัดสินใจนะคะกินรีบอนอย่างมีวินัยนะคะเอ๊ะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะเปลี่ยนหุ่นไปประมาณห้ากิโลใช้สองเดือนนะคะไขมันลดไปสิบกิโลเนาะทำให้นะคะเริ่มมีคนทักเริ่มมีคนถามเริ่มขายได้นะคะทำให้เราเริ่มมีรายได้เราเลยตัดสินใจนะคะเอาตัวเองค่ะมาเรียนรู้โภชนาการที่ Academy ที่โรงเรียนสอนธุรกิจนะคะที่สำคัญค่ะที่นี่นะคะมีโรงเรียนสอนธุรกิจทำให้เอเป็นหนึ่งคนค่ะที่ไม่เข้าใจการใช้ระบบไม่เข้าใจการสร้างธุรกิจเพราะเราเป็นลูกจ้างมาตลอดชีวิตนะคะเราไม่เคยเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ เราไม่มีไอเดีย แต่สิ่งสำคัญเลยที่นี่นะคะ มีโรงเรียนสอนจับมือทำตั้งแต่ศูนย์ยันแสน จนทำให้เอนะคะ สามารถเริ่มมีรายได้ค่ะ หนึ่งหมื่น บาทในปีแรกในการเริ่มต้นธุรกิจ แต่เพื่อนๆคะเอไม่ได้เอารายได้ปีแรกนะคะ มาเปรียบเทียบกับรายได้ของงานประจำที่เอทำมา หรือเอเรียนมานะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง ปี และเอทำมาประมาณ สาม ปี แล้วเอมีรายได้นะคะ ประมาณ หมื่นสี่พัน แต่ในธุรกิจ Legacy นะคะ เอใช้เวลา หนึ่ง ปีเนาะ กับการมีรายได้ต่อเดือนนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เอแบ่งเป็นกระเป๋าสองก้อน เอาก้อนที่สองนะคะ มารวมกัน โอ้โห ได้มากขึ้น แต่เอไม่เคยคิดเลยว่า เฮ้ย มันได้น้อยกว่างานประจำ เพราะธุรกิจนี้นะคะ เพิ่งเริ่มต้นแค่ปีเดียวเองเนาะ เอใช้ระยะเวลาเนาะ สามปีนะคะ เพื่อมีรายได้หลักแสนในธุรกิจนี้ เขาบอกว่า สามถึงห้า ปีสามารถเปลี่ยนชีวิตนะคะ มีรายได้หลักแสน และเอก็ทำได้แล้ว เช่นเดียว เช่น เช่นอย่างที่เขาว่าว่ามานะคะ เอก็เป็นหนึ่งคนเลยค่ะ ที่เป็นหลักฐานเนาะ ที่เออยากจะบอกพี่ว่า ถ้าวันนี้นะคะ พี่เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่มองหาโอกาสเปลี่ยนชีวิตนะคะ โอกาสในการสร้างธุรกิจกับ Legacy ครั้งนี้ค่ะ อาจจะเป็นโอกาสเดียวนะคะ ที่พี่เฝ้ารอมาทั้งชีวิตก็ได้ ถ้าพี่เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ตั้งใจกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เอมั่นใจมากเลยค่ะว่าเอจะเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่สามารถพาพี่เนาะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตนะคะ เชื่อมือเอได้พี่ เอจะเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่รักษาฝันพี่ พาพี่นะคะ มามีรายได้หลักแสนในธุรกิจนี้ และประสบความสำเร็จนะคะ ในธุรกิจ Legacy ได้เที่ยวรอบโลกนะคะ ได้มีอิสรภาพทางเวลานะคะ ได้ออกจากคุกที่มองไม่เห็นได้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นของตัวเองแน่นอนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่นะคะ ให้เข้ามาจอยธุรกิจด้วยกันนะคะ ยังไงเอ๊ก็จะเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่พาพี่นะคะ เดินทางไปสู่ความฝันของพี่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณพี่